สวัสดี เอฟ ซี เช้าเช้าโอ้โหนี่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  แดดออกตั้งแต่หกโมงเช้า มาลุ้นกันครับผมเดี๋ยวลงไปตักกันดีก่อน ตัวนี้ค่อนข้างมีไซส์มีไซส์ มีไซส์ เดี๋ยวนะมันจะลื่น อุ้ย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  เดี๋ยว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  อุ้ย โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ติดหนึบ <coughs> ติดขอบข้างนะครับ ข้างขอบข้างขอบข้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ภาพโอ้โห นี่ ถอดคันเลยวันนี้ <coughs> อือหือนี่ อุ๊บโอ้ยหงายท้องแล้วหงายท้องแล้ว เอาละตัวนี้ อืม กี่ขีดแล้วทีนี้ อืม เท่ากับตัวนั้นไหม อ้วนปังนะครับ โอ้โหตัวนี้ สวยงามหมานอีกแล้วนะครับเขียดโม ติดขอบข้างเลยนะครับ ติดขอบข้างปาก โอ้โห ระวังดิ้นเบ็ดเข้ามือนะครับ <coughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่เอาครับเดี๋ยวดิ้นเดี๋ยวปลดดีๆ ให้ชมสวยงามตัวนี้อืม กี่ขีดกันแน่นะครับตัวนี้ <laughs> อี อุ้ย โอเคครับผมหมานเหมือนเดิมครับผม เช้านี้ สวัสดีครับ